การคำนวณ R O C นะ Data ที่อาจารย์เอามาเนี่ยเป็น Data จำลองนะ Data สมมุติขึ้นมา ก็คือ คอลัมน์ B คือคอลัมน์ actual ของ y test อันนี้คือ y test แล้วก็คอลัมน์ C คือคอลัมน์ y predict ถ้าใครจะทำตามเนี่ย copy ไปเนาะ copy อันนี้ไปไว้ใน Excel Google Sheet ก็ได้ อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ ทีนี้ อันนี้คือ y test นะคะ แล้วก็อันนี้คือ y predict ถ้ากลับไปที่ Google Colab เมื่อกี้นี้ อาจารย์ลองพิมพ์ y มีเหลืออยู่ไหมเนี่ย y test อ่ะ y test อันนี้คือ อันนี้คือผลเฉลยที่เป็นจริงนะ แบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่ง ห้าสิบ ป่ะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ครึ่งหนึ่ง ก็คือจะมีทั้ง yes ทั้ง no เนาะ y test แล้วผลเฉลยก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ y test คือผลเฉลย แล้วก็ y predict มีหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ y predict ไม่มี ยังไม่เคย predict นะ อืม อาจารย์ใช้ y predict นะ เท่ากับ เอ่อ ใช้โมเดลอะไรดีอะ สรุปเราเลือก สมมุติเราเลือก S V M dot predict และเราก็ส่ง เอ่อ x x test ไป โอเค ทีนี้เราก็จะได้ y predict ออกมานะคะ อ่ะ ก็เป็น yes หมดเลย เป็น yes หมดเลย เออ ประมาณนี้ S V M มันไม่ อ่ะ ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเป็น K N N อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เอาให้เห็นว่า เออ โอเค มันก็จะ predict ทั้ง yes ทั้ง no นะ อันนี้ที่ predict ออกมา ทีนี้ในการทำ R O C เนี่ย มันต้องการค่า probability ด้วย อาจารย์เปลี่ยน predict เป็น underscore proba อ่ะ ถ้าอาจารย์สั่งรัน y predict อีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะได้ค่า probability มา ก็คือ data ชุดแรกที่เอาไปทดสอบ ค่า prob ของ class no อยู่ที่ ศูนย์ ของ class yes อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยตอบ class yes อันนี้เหมือนกัน class no ศูนย์ class yes เป็น หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สาม ข้อมูลชุดที่สาม มันมั่นใจว่าอยู่ class no เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมั่นใจว่าอยู่ class yes หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยตอบเป็น class yes ส่วนอันที่สี่มันตอบ class no เพราะว่ามันมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดูออกเนาะ ส่วนทีนี้ค่า ค่า ROC ที่เราจะคำนวณเนี่ย มันจะเอามาเฉพาะที่มัน predict ว่าเป็น yes อาจารย์ขอ copy อันนี้อีกทีหนึ่งนะ พอดีอันนี้มันไม่ค่อยเห็นว่าอันไหนมัน yes มันดูยาก เห็นไหมคะ มันจะมีทั้งตอบ yes เห็นไหมมันก็จะเป็นอันที่หนึ่งตอบ yes ก็เพราะว่าค่า prob มันมากกว่า อันที่สองก็ตอบ yes ค่า prob มันเป็นหนึ่ง อันที่สามก็ตอบ yes อันที่สี่ตอบ no เพราะว่าฝั่ง no มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ทีนี้ ROC ที่อาจารย์เอามาคำนวณวิธีการคำนวณของ ROC นะ ก็คือมันจะสนใจเฉพาะสิ่งที่มัน predict ว่า yes ก็คือจะเป็นอันนี้อันที่หนึ่ง สอง สาม อันที่สี่ข้ามไป ห้าข้ามไป เอามาอันที่หก อันที่เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เอามาเฉพาะอันที่เป็น yes เพราะฉะนั้น Data ที่อาจารย์ให้ไปใน Data ใน Excel ชุดนี้ คอลัมน์ C เนี่ย มันคือคอลัมน์ Y predict ที่ predict ว่าเป็น yes คอลัมน์ B คือผลเฉลย ผลเฉลยมันก็จะเป็นทั้ง yes ทั้ง no นะคะ ส่วนค่า prob ที่มันเป็น yes ก็คือที่แสดงให้ดูเมื่อกี้นี้ เป็น ศูนย์จุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสาม อะไรพวกนี้ อันนี้คือค่า prob อันนี้คือค่า prob ที่มัน predict ว่าอยู่ค่ะ yes อันนี้เป็น data demo ขึ้นมาเฉยๆนะ ไม่ได้ไม่ใช่ data ที่อาจารย์โชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้ อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกัน Data ชุดนี้มีใครสงสัยไหมว่าเอามาจากไหน เข้าใจทุกคอลัมน์แล้วนะ อ่ะ ไปต่อนะ ทีนี้เราก็สร้างตารางรอไว้ก่อนนะ คอลัมน์ F กับคอลัมน์ G เนี่ย คือสิ่งที่อยู่ในอาจารย์ขอวาดอ่ะเริ่มต้นเนี่ยในการทำ ROC มันจะมองว่าข้อมูลทุกอย่างยังไม่ถูก predict เลย ข้อมูลยังไม่ถูก predict เลย เพราะฉะนั้น อันนี้คือ class yes อันนี้คือ class no อาจารย์ขอนับก่อนว่ามี yes เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี yes สี่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอใส่ตรงนี้ว่าเป็นสี่ แล้วมี no อยู่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี no เป็นหก อาจารย์ใส่ตรงนี้ว่าเป็นหกอ่ะ ประมาณนี้ ยังไม่มีอะไรที่ถูก predict เลย เพราะฉะนั้นยังไม่ในวงกลมเนี่ยยังไม่มีค่าอะไร เริ่มต้นให้คิดแบบนี้ก่อน ข้อมูลยังไม่ถูก predict เพราะฉะนั้น false positive false pos เป็นสี่ และก็ true negative เป็นหกนะคะ จะได้แบบนี้ออกมาอืมโอเค อ่ะ จะได้แบบนี้ออกมานะ ก็คือ false pos เป็นสี่ แล้วก็ true negative เป็นหก ตรงนี้มีใครสงสัยไหม ตามภาพนี้นะ ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราเริ่มคำนวณนะคะ อ่ะ เรามาดูนะ อันนี้ อันแรกแถวแรก อ๋อ แล้วก็ค่าความน่าจะเป็นตรงเนี้ย ต้องเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะ เราจะหาอัตราการตอบถูกตอบผิดนะ เราจะหา true positive rate กับ false positive rate เอ๊ะจำภาพได้ใช่ไหม เดี๋ยวไม่ใช่แบบหายไปนานแล้วลืม นี่อันนี้ เราจะคำนวณภาพนี้กัน true positive rate กับ false positive rate โอเค ทีนี้เริ่มต้น ข้อมูลชุดแรกความน่าจะเป็นที่ predict ว่าค่า yes สูงสุดเลยคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ actual เป็น yes แล้วก็ predict ว่าเป็น yes ด้วย actual เป็น yes แล้วก็ predict ว่าเป็น yes ด้วยอ่ะก็จะกลับมาดูภาพนี้นะ actual เป็น yes predict ว่าเป็น yes เป็นมันก็จะเป็นค่า true positive ถูกไหมคะ มันจะเป็น true positive ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ true positive มันจะเพิ่มเป็นหนึ่งละ false false neg มันจะเหลือสามโอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่ค่าตรงนี้นะ ใส่ค่าตรงนี้เป็นหนึ่ง false neg จะเหลือสามส่วนด้านนี้ actual no เนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวอะไร เพราะไม่มีใคร predict no แล้วก็ actual ก็ไม่ใช่ no เพราะฉะนั้นค่านี้คือค่าเดิมหกกับศูนย์อ่ะ อันถัดไป actual เป็น yes predict ว่าเป็น yes เหมือนกัน actual เป็น yes predict ว่าเป็น yes เหมือนกัน เพราะฉะนั้น จากเดิมเมื่อกี้หนึ่งใช่ป่ะ ตรงนี้ก็เป็นสองเป็นสองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือสองใช่ไหมอ่ะ ก็คือมันจะเริ่มตอบถูกขึ้นเรื่อยๆนะ ตรงนี้เป็นสองแล้วก็อันนี้ก็เป็นสองส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหมือนเดิมไม่มีใครไปยุ่งก็ค่าค่าเดิมไว้ก่อน โอเคไหมคะ อ่ะ อันถัดไปนะ เป็น no actual เป็น no แล้วก็ predict ว่าเป็น yes actual เป็น no predict ว่าเป็น yes มันจะอยู่ฝั่งไหน actual เป็น no เนี่ย มันก็คือฝั่งนี้ถูกไหม มันคืออยู่ฝั่งนี้แหละ actual เป็น no แต่ดัน predict ว่าเป็น yes มันก็จะเป็น false positive เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นค่าหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเหลือห้านะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มาแก้ตรงนี้นะ false pos เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นห้า ส่วนค่านี้ไม่มีใครไปตอบอะไรก็เป็นสอง สองเหมือนเดิม actual yes ไม่ใช่ เป็นสอง สอง ประมาณนี้ ลองคำนวณเองก่อน ใครมีคำถามไหม อ่ะคำนวณเองต่อไปให้ให้อาจารย์หน่อย อ่ะเริ่มต้นใหม่นะ ก็คืออาจารย์ขอลบนะ เริ่มต้นเนี่ยดูที่อันนี้แถวแรก อันนี้คือ Data นะคะ อันนี้คือ Data เอามาทั้งหมด สิบ ชุด actual เป็น yes แล้วก็ predict ว่าเป็น yes actual เป็น yes predict ว่าเป็น yes มันก็จะเป็น true positive ถูกไหม actual เป็น yes predict ว่าเป็น yes มันจะเป็น true positive เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์มาดูฝั่ง ฝั่งนี้คือ actual เป็น yes ฝั่งนี้เป็น actual เป็น no เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ตรงนี้ actual มันเป็น yes เพราะฉะนั้นเรามาดูแค่คอลัมน์ G กับ F actual เป็น yes predict ว่าเป็น yes เพราะฉะนั้นมันเป็น true positive true positive มันเลยมีค่าเท่ากับหนึ่งคือนับหนึ่งแล้วถูกหนึ่งแล้ว ถูกหนึ่งแล้วนะ ถูกหนึ่ง false negative จากเดิมที่มันไม่เคย predict อะไรเลยอ่ะ มันเป็น false neg มันมัน predict ไม่ถูกเลย มันถูกดึงไปไว้ที่ฝั่งนี้หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือสาม บวกกันเนี่ยต้องได้ต้องได้สี่เหมือนเดิม ส่วน actual no คอลัมน์นี้ดูทีละแถวนะ actual no ค่านี้ actual มันเป็น yes เห็นไหมคะ ตรงนี้ actual เป็น yes มันไม่ใช่ actual no เพราะฉะนั้นค่านี้ก็ใส่ค่าเดิมไว้คงที่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่ะ มาดูที่แถวที่สองต่อ แถวที่สอง actual เป็น yes เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมายุ่งกับไอ้คอลัมน์นี้ actual no ไม่เกี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ใส่เหมือนเดิมหกกับศูนย์ไป อ่ะอ่ะมาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นค่าอะไร actual เป็น yes แล้วก็ predict ว่าเป็น yes ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เป็น true positive true positive มันก็เลยจากหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเพิ่มเป็นสอง predict ถูกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแบบมี data ใส่เข้ามาทีละอันอะโอเค ตอบถูกนะ เพราะฉะนั้น true neg false negative มันก็เลยเหลือสอง บวกกันยังคงเป็นสี่ค่าเดิมตรงนี้ อันนี้เป็น no actual เป็น no เพราะฉะนั้นมาดูฝั่งนี้ actual เป็น no actual เป็น yes ไม่มีใครยุ่ง เพราะฉะนั้นเราใส่ค่าเดิมไปอ่ะไม่ต้องไปยุ่งกับมัน actual เป็น no ทีนี้เป็น no แล้ว predict ว่า yes มันคือค่าอะไรอ่ะ เป็น no แล้ว predict ว่า yes มันคือ false positive เพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่าเป็นหนึ่ง ฝั่งนี้มันก็จะเหลือห้าอ่ะบวกกันได้หกเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเหลือสอง สี่ อืม อ้าวสาม ต้องเป็นสี่ ห้า โอเค ได้แบบนี้ไหมคะ อ่ะมาต่อนะ ทีนี้การคำนวณ true positive rate กับ false positive rate คือถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ actual true เนี่ย จากเดิมที่มันไม่เคย predict ถูกเลยนะ พอมัน predict ปุ๊บเนี่ย สี่มันก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ก็คือ true positive rate ตอบถูกทั้งหมด false negative เอ้ยไม่โทษ true negative true negative ก็คือ เอ่อการตอบ card no จากเดิมที่ตอบ card no ทั้งหมด ถ้าตอบ yes ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสผิดขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งหก โอเค ทีนี้ เรามาคำนวณ true positive rate กับ false positive rate กันนะ สมการอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็คือเท่ากับ true positive หารด้วย true positive บวก false negative ส่วน false next ก็คือ ขอโทษที false post false positive หารด้วย false post บวกกับ true next อ่ะ เสร็จไหม ทีนี้ เราจะเอามาพอตกราฟนะ ที พี อาร์ นี่คือ true positive rate เราจะเอามาไว้ในแกน y แล้วก็ false positive rate เอามาไว้ในแกน x อ่ะ เราก็พอตกราฟเลย มันติดตรงนี้หนึ่งอัน ขอย้าย แล้วก็ insert chart แกน x แกน x ต้องเป็น false positive สลับกันนิดนึง แกน y ต้องเป็น true อ่า ก็จะได้กราฟลักษณะนี้ออกมา เราก็มาวาดเส้น curve เองนะ ไม่มีใครวาดเส้น curve ให้ โอเค อันนี้คือ ROC ROC นะ เราก็วาดเส้น curve นิดนึง เส้น curve มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้ อึ๊บลากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณเนี้ยเส้น curve มันนะอ่ะ ทีนี้วิธีการคำนวณ อันนี้คือ ROC ได้เส้น curve ออกมา แต่ถ้าจะคำนวณ AUC ก็คือต้องคำนวณพื้นที่ใต้ใต้กราฟตรงนี้ อันนี้คือ AUC ทีนี้พื้นที่ใต้กราฟคำนวณยังไง พื้นที่ใต้เส้น curve เนี่ยคำนวณยังไง ทันนะอาจารย์สอนคำนวณต่อเลยนะ โอเค อ๋อวิธีการพอดกราฟไม่น่าไม่น่างงเนาะพอดกราฟ อันนี้คือศูนย์จุดศูนย์จุดเอ่อ true positive rate เอ้ยอาจารย์พอดอาจารย์พอดผิดเหรอ แกน x เดี๋ยวนะ อาจารย์สลับกันเนาะเดี๋ยวมันไม่สลับให้อาจารย์นะอันนี้คือแกน y ใช่ไหมอันนี้คือแกน y ใช่ไหมอ๋อเอ๊ะซีรีส์เดี๋ยวนะอาจารย์อยากให้แกน x เป็น true positive rate เนี่ย ตรงนี้ทำไง แกน y true positive มันทำไมไม่ขยับให้ อืม มันขยับขยับแกนไม่ได้หรอ customize
รู้สึกมันเป็นเทคนะครับเฉย
มันเป็นเทคเฉยๆเหรอ
ๆครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อาจารย์อยากได้แกน แกน y เป็น true positive rate อันนี้เป็น true positive ป่ะ ศูนย์ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค จริงๆก็ก็ใช่นะ อ่ะวิธีการพอดนะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูมาดูพร้อมกันนะ อันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน x เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือแกน y อันนี้คือแกน x เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ขอเป็น true positive rate อันนี้ต้องเป็น false positive rate อ่ะทีนี้ค่า y ค่า y เป็น ศูนย์จุดห้า ค่า x เป็น ศูนย์ มันก็จะเป็นตรงนี้ ค่า x เป็น ศูนย์ ค่า y เป็น ศูนย์จุดห้า ก็คือตำแหน่งนี้ อันที่สอง ค่า y เป็น ศูนย์จุดห้า ค่า x เป็น ศูนย์ ก็คือตำแหน่งนี้ อันที่สาม ค่า y เป็น ศูนย์จุดห้า ค่า x เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ค่า y เป็น ศูนย์จุดห้า ค่า x เป็น ศูนย์จุดสามสาม อ่ะ ก็ประมาณนี้ ค่า y เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่า x เป็น ศูนย์จุดสามสาม ก็คือจุดนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ ศูนย์จุดห้า ก็คือจุดนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ศูนย์จุดหกเจ็ด ก็คือจุดนี้ หนึ่ง y เป็น หนึ่ง x เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด y เป็น หนึ่ง x เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด y เป็น หนึ่ง x เป็น ศูนย์จุดแปดสาม y เป็น หนึ่ง x เป็น หนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการพอต ROC ทำไมไอ้กราฟนี้มันสลับแกนให้อาจารย์ไม่รู้ อ่ะ
เป็นแค่เทคนะครับ มันต้องไปพิมพ์
เป็นแค่ แก้ได้
มันเป็นต้องไปพิมพ์แก้เองครับ
อ๋อมีอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ อ่ะ โอเค อ่ะ มีใครงงไหม ก็จะได้เส้นกราฟนี้ออกมา ทีนี้วิธีการคำนวณตัว เอ ยู ซี เอ ยู ซี คือ area under curve นะ เราก็คำนวณตรงนี้คือจุด ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดศูนย์จุดสามสาม อันนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะ ศูนย์จุดหกเจ็ด อ่ะ โอเค ทีนี้วิธีการคำนวณ area under curve ก็มันคือมองว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม ก้อนที่หนึ่ง ก้อนนี้ จุดนี้คือ ศูนย์จุดสามสาม สี่เหลี่ยมก้อนที่สองคือก้อนนี้ จุดนี้คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด แล้วก้อนที่สามคือก้อนนี้ ก้อนที่สามคือก้อนนี้ เอาสามก้อนมาบวกกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ก้อนที่หนึ่งก็คือความสูง เอาสูง เอาสูง กว้าง กว้างคูณสูง มันกว้าง ศูนย์จุดสามสาม ใช่ป่ะ เพราะว่าสูง เพราะมันคือศูนย์ไปจนถึง ศูนย์จุดสามสาม เพราะฉะนั้นเอา ศูนย์จุดสามสาม คูณกับความสูงมันคือ ศูนย์จุดห้า อันนี้คือพื้นที่สี่เหลี่ยมอันก้อนที่หนึ่ง บวกกับพื้นที่ก้อนที่สองแบบนี้ แล้วก็บวกก้อนที่สาม ก็จะได้ค่า area under curve
อ่าค่าราคา Pop Yes ที่อาจารย์กำหนดให้ตอนแรกนี่เอาไว้ทำอะไรครับ
ค่า pop yes ก็คือมันต้องดูค่า
ด้านซ้าย
pop ด้วยว่าเปอร์เซ็นต์การตอบอันไหนที่มันมั่นใจสุดๆเลยอะก็เอาไว้บนสุด มันต้องเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับอาจารย์ศูนย์จุดเจ็ดห้าป่ะฮะ
น่าจะเจ็ดห้านะ ถ้าใครจะลองแบบมีเวลาว่างไปเอาไอ้ตรงนี้มาพอดก็ได้เนี่ย เค เอ็น เอ็น เนี่ยมันก็จะได้เส้นกราฟลักษณะเดียวกัน เอา train test สัก เอาเท่าที่เราคำนวณไหวอะสักยี่สิบก็ได้มาคำนวณ